หนึ่งสองสามสี่ห้ากับผมพระมาดิศักดิ์อุปวัฒโนนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมของบริษัทมิตรผลนะครับน้ำตาลมิตรผลนะครับอำนาจเจริญนะครับ มาร่วมทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่ออำเภอหัวตะพานจังหวัดอำนาจเจริญนี้นะครับนี่ เด้อนะครับ มาทั้งบริษัทเลยนะครับนี่ นะครับโยมเคยมาทำบุญบ่อยนะครับนี่ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ เป็นบุญพิเศษของวัดบ้านเก่าบ่อเด้อนะครับนี่ นี่โยมมาแต่สันทรายนะครับเชียงใหม่นู่นนะครับ โยมแพตตี้ โยมแม่พิไลพันธ์พิไลวันทากุนะครับ โยมบัณฑิตนะครับจากบริษัทดอกบัวคู่นนนะครับ บุตรชายของคุณโยมด็อกเตอร์สุนันทาลีเลิศพันธ์นะครับก็เดินทาง มาปฏิบัติธรรมนะครับช่วงรอ งานกฐินของวัดบ้านเกาบอนะครับนี่
ธัมโมสังโฆ บุญเป็นเงาเฝ้าตามติดบุญเป็นมิตรในทุกที่ คอยช่วยเหลือเอื้ออารีห่างราคีปลอดโพยภัย บุญพิทักษ์บุญรักษา บุญนำพาพบสุขใส แม้สีบรับดับโลกไปบุญส่งให้สารพัดสวัสดี ขอโอกาสพระคุณหลวงตาคณะสงฆ์ เจริญพร ญาติธรรมผู้มีบุญทุกทุกท่านก่อนที่จะได้เข้าสู่พิธีการ จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย วันนี้ได้รับสายทานศรัทธาจาก คณะ ญาติโยมจากโรงงานน้ำตาลมิตรผล และก็วันนี้ทางคุณแม่พิไลวรรณทากุ พร้อมลูกหลานญาติพี่น้องก็ ปรารภ นะทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้คุณพ่อธรรมคุณแม่รองวงฟัน พ่อสิงห์แม่คำบุทากุพ่อครูเสริมศักดิ์ นายกิตติเดชทากุพร้อมญาติญาติที่ร่วมรับไป นอกจากนั้นก็อนุโมทนาคุณแม่ชีคำพันธ์อุรารักษ์ นะร่วมบุญ กฐินสามัคคีณวัดบ้านเก่าบ่อในห้าร้อยบาท ค่าภัตตาหา สังฆทานแก่พระสงฆ์โมใหญ่ ผู้ปฏิบัติธรรมทั้งหลายนี่ก็ห้าร้อยบาทรวมเป็นหนึ่งพันบาท อุทิศให้คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย ญาติญาติเจ้ากรรมนายเวรนิพพานะปัจจโยโหตุ นอกจากนั้นก็คุณแม่ชีอมรพวัน พร้อมญาติญาติ ทำบุญถวายผ้าไตร กฐินนี่สองพันบาทรวมบุญกฐิน ทั้งสิบสามต้นบุญ ที่จะได้ น้อมไปถวายในสถานที่ต่างๆเพราะบางที่ก็ตรงกับบุญวัดบ้านเก่าบ่อบางที่บางแห่ง นะเราก็ไม่ได้ไปนะจะได้ ทำบุญบำรุงพุทธศาสนา ในวาระโอกาสต่อไปในทั้งสิบสามต้นบุญในแปดร้อยบาท รวมเป็น สองพันแปดร้อย บาทอุทิศให้พ่อแดงพระวังแม่อุ่นพระวัง พร้อมญาติญาติที่ล่วงลับไปแล้ว และก็ทำบุญเครื่องปั่นผลไม้ ใน สองพันสามร้อย บาท นอกจากนั้นก็แม่เข็มมากิ่งแก้วพร้อมลูกหลานทำบุญถวายเป็นมุทิตาสักการะ อายุวัฒนมงคลพระคุณหลวงตาหนึ่งร้อยบาท แม่สวัยมีฮีรีพร้อมครอบครัวลูกหลานก็ร่วมบุญถวาย ผ้าไตรจีวรมุทิตาสักการะพระคุณหลวงตาในสองร้อยบาทแม่ศรีสลวยผู้ละหง พร้อมลูกหลานทำบุญ นะผ้าสบงนะเพิ่มเติมจากที่ถวายแล้วในหนึ่งร้อยห้าสิบบาท อุทิศให้พ่อนาคแม่อ่อนปู่พัดยาบุตรผู้ละหงเจ้ากรรมนายเวร แม่ลอนดาวพลบุภาถวายผ้าไตรจีวร มุทิตาสักการะพระคุณหลวงตาในหนึ่งร้อยบาท ได้ครับปิดผมกัน เอาอย่างนี้ก็แล้วกันเนาะนานๆญาติธรรมจากโรงงาน น้ำตาลมิตรผล เดินทางมาร่วมบุญเพราะฉะนั้นจะได้ เจริญพร นะคุณโยมกิตติตรีโลเกียรติวัฒนา นะผู้จัดการฝ่ายผลิตไฟฟ้า และวิศวกรรมนะเป็นประธาน จุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย
มาถึงตอนไหนเนี่ย
จากนั้น
เมื่อวานครับ
ประกอบพิธีไปตามลำดับ
ช่วงเย็นบ่ โอ้สาธุผอมลงนะเนี่ย
ค่อย ให้
อะไรนะครับ ผอมลงนะเนี่ย
ทางคณะญาติญาติ
ลดน้ำหนัก
มีคุณแม่พิไลวรรณทากุเป็นต้นได้จุดเทียน เข้าบนที่ ด้านหน้ารูป บูรพาชนเพื่อจะได้ทำบุญอุทิศส่วนกุศล ในโอกาสนี้พร้อมแล้ว ขอเจริญพร คุณกิตติตรีโลเกตวัฒนาผู้จัดการฝ่ายผลิตไฟฟ้า และวิศวกรรม เป็นประธานจุดเทียนบูชา พระรัตนตรัยที่โต๊ะหมู่บูชาเดี๋ยวเยวันมานั่งก้อนเยวันเยวันมานั่งปีกัน เออนั่งก้อนเออเดี๋ยวบูชาดอกไม้ไหว้พระสมาทานศีลเสียก่อนเด้อ
นะ แนะนำเพิ่นนะ
ค่ะ ขอโอกาสหลวงตา
นะครับ โรงงานมิตรผลนะครับพนักงานโรงงานมิตรผลนะครับ
ครูบาอาจารย์ทุกรูปแม่ชีแม่พราหมณ์ทุกคนนะคะ
พร้อมด้วยเจ้าหน้าที่นะครับมาร่วมทำบุญที่วัดบ้านเก่าบ่อนะครับ
เตรียมเลยค่ะ แส
เด้อ
งเทียนส่องสอ
โยมเขามาทำบุญที่นี่บ่อยนะครับ บางครั้งก็พา
งพันปี
นะครับ มาร่วมใส่บาตรที่นี่นะครับ
ใกล้จะดับสิ้นสุดลงแล้วนะ หากว่าเรายังโง่เขลาเบาปัญญา อีกไม่ช้าเทียนคงดับทับคำพี แสงธรรมส่องสองพันปี ที่พ่อจุด จะไม่ดับสิ้นสุดลงหรอกนะ หากว่าเรามีทานศีลภาวนา ทั้งโลกาคงแจ่มแจ้งด้วยแสงธรรม แสงธรรมส่องสองพันปีคำพีเปิด ตื่นเสียเถิดฟังพระธรรมคำสั่งสอน พุทธองค์ตรัสว่าสัพพสิ่งไม่แน่นอน ให้ไถ่ถอนภาวนาพาพ้นภัย แสงเทียนส่องพร้อมแสงธรรมที่นำอยู่ จะยังอยู่ทุกโทษกรรมนำสุขใส เราชาวพุทธช่วยกันจุดเทียนแห่งใจ จะส่องให้แสงธรรมอยู ผู้โลกา มาลาดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอบูชา คุณพระพุทธ องค์ได้ตรัสรู้ธรรม มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระธรรม องค์ได้นำบำเพ็ญ เพียร มาลา ดวงดอกไม้ มาตั้งไว้ เพื่อบูชา ขอ บูชา คุณพระสงฆ์ องค์ดำรงพระธรรมวินัย ดอกไม้ ตั้งใส่ขัน เรียงเป็นฐานอยู่สอนนอน ปวงข้า มานงกร ถวายพรทุกองค์เถิด ขอเชิญภิกษุสงฆ์ จงนิมนต์ รับดอกไม้ รับไว้ เพื่อสุขี จงปราณีปวงข้า เถิด